อ๋อทำไมแบบนี้มันมืดอะไรเนี่ย โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ และวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า อ่า map ชื่อว่าอะไรนะ อ่า Pillar Chase ทูหรือเปล่าไหนลองแปลหน่อยสิ พิเลตหรือพิเลตพิเลต
Pillar Chase two.
อ๋อ Pillar Chase ทูโอเค โอเค what's up ได้แล้วตอนนี้อ้าวอ๋อเกมมันเริ่มไป โอเคงั้นเดี๋ยวเราสักครู่ไปหนึ่งนะครับ อ๋อกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอเคดูเหมือนว่าเมื่อกี้นั้นผมอยากเน็ตหลุดก่อนโอ้โหส่งก็เป็นส่งก็เป็น Top Gaming จริงๆ เล่นเกมอยู่ดีแล้วก็เน็ตหลุดอ่ะอันนี้ผมบ่นให้ฟังนะ ไม่ใช่อยู่ๆแล้วมันแบบหลุดกลางคันนะไม่เอานะ ข้อเสียของรุ่นแบบเออ ASUS TUF Gaming ก็คือเน็ตหลุดมาก โอ้โหกว่าผมแก้ได้คือเมื่อเช้าเนี่ยผมว่ากำลังจะอ่านคลิปเกมนี่แหละ สรุปผมมานั่งแก้เน็ตได้ ก็ตอนเนี้ยกี่โมงเนี่ย สองทุ่มละ กว่าเน็ตกลับมาเป็นปกติอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้แบบเน็ตมันชอบหายอ่ะ เน็ตเน็ตหายกับบลูทูธหายหมดเลยอะ ผมไม่รู้ว่ามันแก้ยังไงนะผมก็แก้แก้ไม่เป็นหรือมันผมแค่แบบสแปมเปิดเครื่องเปิดใหม่เปิดเครื่องเปิดใหม่รัวๆตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ อ่าไม่คุ้นหน้าเลยแฮะ ค่อยจริงยังอ่ะ ตัวอะไรอ่ะไม่คุ้นหน้าเลย สวัสดีครับผมอาคาอาฟริกาสุดหล่อสุดสวยบรรดาใจของทุกคนเองมาแมปมันมืดจังเลยโอ้โหมุมมองบุคคลที่มุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วยกดไหนเปิดไฟฉายอ่ะ แบบพูดจริงจังตัวแบบอย่างมืดเฮ้ยทำไมมันเปิดไฟฉายตรงไหนอ่ะแป๊บคลิกคลิกไหนเพื่อนเปิดเปิดเปิดเพื่อนมันกดเปิดไฟฉายตรงไหนอ่ะผมไม่รู้นะ มันมันมันทำไมมันมันผมนำเพิ่มไปเลยกันนะ ปุ่มเปิดไฟฉายอยู่ตรงไหนอ่ะหรือเกมนี้ไม่มีปุ่มเปิดไฟฉายหรือเปล่าจิจิใช่หรือเปล่านี่จิจิเฮ้ยจิจิจริงด้วยจิจิเฮ้ยจิจิ จิจิจริงด้วยแต่เขาว่าจิจิเนี่ยมีพลังแบบแรงดันวิญญาณสูงดิ <laughs> แรงดันวิญญาณสูงมาก โอ้ยอย่านะอย่านะผมไม่ผมไม่กดปุ่มเปิดไฟฉายตรงไหนผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมบอกรู้เว้ยห้องน้ำไอ้ขอขี้แป๊บได้ไหมปวดขี้มากเลย แค่เกมไปขี้ไป อ้าว อยู่กันเป็นกลุ่มนะอยู่กันเป็นกลุ่มนะได้ไหมครับ อะไรอะไร speedrun จิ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  เมื่อกี้ตัวละเฮ้ยอีกแล้ว แก๊สแก๊สแก๊ส เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันมีชาร์จสเต็มสเต็มละเฮ้ยนี่ไง เออนี่ไงได้ละ อ๋อมันต้องให้เก็บระหว่างทางเหรอ เฮ้ยผมอยากได้ไฟฉายอ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย แก๊สเหรออ๋อที่ฮิวที่ฮิวอ๋อมีโอ้ยมีที่ฮิวด้วย แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยนะฟรีหนึ่งนาทีอะ แล้วมันถ้าไม่ให้หาเนี่ยมันให้หาเออไลท์ กับทำ quest อะไรเนี่ย quest up อะไรเนี่ยเออ เออ talent หรือเปล่า talent ในดราก้อนบอลเนี่ย The Movie นะ <laughs> สุดโหด ตาเราแตะตาละลาทำไมหัวใจผมมันเต้นน่ะ อ๋อรู้แล้วว่าทำไมหัวใจผมเต้นก็เพราะลูกไม่หล่อมีสิทธิ์ไม่ค้ามีสิทธิ์ไม่ค้ามีสิทธิ์ไม่ค้าอยากจะได้เธอเป็นแฟนเออไม่หาน้องมูนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนกับว่าผมเดินมาที่เดิมหรือเปล่าโอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะผมคิดจริงนะ ถึงผมจะเป็นผู้ชายแต่ผมยาว เว้ยใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นถึงผมเป็นผู้ชายผมก็กรี๊ดเป็นนะ กรี๊ดจนเจ็บคอ เจ็บคอเจ็บกรี๊ดเจ็บกรี๊ดเจ็บคอเฮ้ย จิจิ เฮ้ยแล้วทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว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 นี่คือมาทำอะไรกันในห้อง เฮ้ยแอบแอบแอบในตู้ไม่ได้ด้วยจิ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 ตายแล้วจิจิตายแล้วจิจิตายแล้วไม่นะจิจิ จิจิตายแล้วก็ว่าทำไมเขามีแรงดันวิญญาณสูง คนแรกก็ต้องเป็นธรรมดา เอ้ยจะแอบตรงนี้อีกแค่ยี่สิบ แค่ยี่สิบวิ แป๊บนึงนั้นได้ไหม ขอแป๊บนึงได้ไหม เอ้ยเอ้ยเออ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  อู้ไม่ การหายใจนะอันนี้คือผมการเสียงการหายใจนะอืมอืม ว้าใครเนี่ย โอ้ยโอ้ยมันเป็น เอส ซี พี อ๋อมันเป็น เอส ซี พี โอ้โหไม่กลัวไม่กลัวน้องมันเป็น เอส ซี พี หน้ากากเลยโอ้โหหวานเจี๊ยบเลย โอ้โหแต่ผมแป๊บเราดิไง ไม่ไงเฮ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้โอ้สรุปมันเป็น เอส ซี พี หน้ากากเลย ก็กั้นตกใจว่าโดนตะกี้ก็นึกว่าตัวอย่างงู โอ้โหกลับมาแล้วเย่ตาแรกก็รอดตาแรกก็รอดไป เป็นจิจิตัวอ่ะจิจิโอ้โหจิจิหล่อมากเลยครับจิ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 มีพลังสายเวทเยอะสนใจมาเรียนโรงเรียนเกียวโตกับผมไหมครับเฮ้ยไม่ค้าสิไม่ค้า จิจิ วันนี้ผมจะชิดกับจิจิโอ้ยจิจิเราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน อันนี้ไม่ใช่จิจิหรือโกโจแต่เป็นจิโกโจ ฮะ จิโก จิโกเออ จิโกจิโก อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันคุ้นนะจิโกจิโก เพลงอะไรเนี่ยไม่คุ้นเลย ทางไหนเรามีตัวอะไรอ่ะโอ้โหโซนิก ง่ายง่ายง่ายหวานเจี๊ยบเลยโซนิกผมไม่กลัวโซโซโซนิก E X E ใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โหแต่ผม ไหวอยู่มั้งโซนิก E X E อ่ะผม ชอบดูสคริปปี้ฟาต้าเขาบ่อยด้วย เอ้า เดี๋ยวทำไมผมผมขยับไม่ได้อ๋อต้องกดหน้าตัวเอง อุ้ยด่านเฟรดดี้ด้วย Five Nights at Freddy's เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปีปีหน้าปีหน้าแบบหนังเฟรดดี้มันจะมาแล้วใช่ไหมครับท่านท่านผู้ชมหนังหนังเฟรดดี้ภาคสองอ่ะเฮ้ยผมอยากดูมากเลยอ่ะ ภาคแรกผมก็อยากดูเหมือนกันนะแต่ผมไม่ไม่มีตังค์ไปดูอ่ะ อะไรเนี่ย เพชิก้าเลย อันนี้มันด่านภาคสามนี่นาหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหมภาคสามแล้วภาคสามแล้วผมสปิงแผ่น ว้า ตกใจตกใจตกใจหมดไหม ใช่เมื่อกี้ผมตกใจหมดเลย ตกใจหมดเมื่อกี้เมื่อกี้แตกเลยเมื่อกี้ผมกี้แตกเลย เฮ้ยอ๋อ แล้วไฟฉายมีไหมอะไฟฉายมีไหมครับ โอ้ยเฮ้ยจิจิเฮ้ยเจ้าจิจิแล้วมามาจิจิมาจิจิมานี่จิจิมานี่จิจิมานี่ อ่าได้ถามมาได้ถามมาแล้วมามาจิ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 เดี๋ยวผมจะตามจิจิไปนะ จิจิ จิจิจะแบกผมตามนี้ใช่ไหมจิจิ ทำไมห้องนี้มันแคบจังเลยเนี่ย โอ้ห้องนี้ผมมาปิดแล้ว เฮ้ย โซนิกในด่านไฟในเฟรดดี้เฮ้ยเขาเอาไฟฉายยังไงอ่ะผมไม่รู้อ่ะผมเล่นไม่เป็นอ่ะ อันนี้เอาไม้ไม้ไม้ขัดส้วมผมหยิบมาตีผีได้ไหมเนี่ยเฮ้ยตกใจไข่หมดเมื่อกี้ผมคิดแต่จะนะสมมติถ้าแบบเมื่อกี้แม่ผมอยู่บ้านคือแม่ผมได้ยินผมคิดไปละ ดีนะที่วันนี้แม่ผมไม่อยู่บ้าน แอบแคสเกมตอนแม่แม่ว้าว เฮ้ยตัดตัดเฮ้ยเฮ้ยใคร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 พี่ใครมาพี่ใครมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทางไหนมาทางไหน เฮ้ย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 อย่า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 มา มามามาทางนี้ อืมเฮ้ยตรงนี้เหรอ เอาอยู่ตรงนี้เหรอ เอาอยู่ตรงนี้เหรอกั้นวิ่งหนีโอ้ย เอาผมรุนอ่ะผมรุนอ่ะโกอุตสาห์กั้นวิ่งหนีเนาะ ผมรุนอ่ะขอโทษครับผมรุนเมื่อกี้ผมรุนรุนจริงรุนจริงก็นึกว่ามันเดินมาทางนี้ซะอีกโอ้ย ไม่น่าเลยเรียบร้อยโกโจตุยคนแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจีจีผมตายแล้ว เฮ้ยพี่ไข่พี่เอาพี่ไข่ผม เรียบร้อยโซนิกขอโทษผมขอโทษผมขอโทษคำพูดครับโซนิกโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยแต่แต่มันตีผมมาช็อตเลยเหรอ โอ้ย เอ้ยทำเฟียนทำเฟียนทำเฟียนจกจกคอมเมงจกคอมเมงจกคอมเมง ไปครับฟอร์มไปครับฟอร์มไปฟอร์มลูกอิงสปีดรันเนอร์สปีดรันเนอร์สปีดสปีด สปีดสปีดสปีดมาไทย เอ้ย ชูชูชู อันนี้คือเกี่ยวกับสาสาสารคดีโซนิก ไปเลยเพื่อนไปเลยวิ่งไปวิ่งไปไม่ได้ ไม่นะ ฮะ ใครเป็นเหรอสองเดี๋ยวสองตัวเหรอสองตัวเหรอเมื่อกี้ โอ้โอ แล้วด่านในเบอร์เฟิร์กใช่หรือเปล่าเนี่ยถวายเนี่ยถวายเนี่ย อ๋อไม่ใช่ด่านในเบอร์เฟิร์กเนาะ ก็คล้ายๆด่านในเบอร์เฟิร์กเลยอะ ฉากกีฟิกถลายเพื่อนรักเพื่อน love น้องกัสเอ้ยเพื่อนรักเพื่อน love พี่กัสของผมอะฉากกีฟิกถวาย ข้าขอถว ข้าขอถวาย โอเคได้หนึ่งอันละ เฮ้ยเอาผีสองตัวด้วยผีผีสองตัวด้วยมาริโอกับโซนิกโอ้โหคู่กัดคู่หากันเลยเนี่ยมาริโอกับโซนิกผมเนี่ย รู้หรือเปล่าเนี่ยครับ อ๋อนี่ไม่เป็นดาบโซนิกอ๋อนี่ไม่เป็นดาบโซนิก เฮ้ยตายกันรัวๆเลยอ่ะ ผีสองตัวจะบ้าเปล่าโกงไปหรือเปล่า เอาจะบอกจิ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 มาทำไมจิจิไปจิจิ จิ อุ้ย ผมไม่กล้าออกเลยผมไม่กล้าออกผมขาชาผมขาผมขาชา จิจิผมตายแล้วจิจิผมตายแล้วแก๊สแก๊สแก๊สคอรอคอรอเลยมีย้อนเย่เย่เย่ฮีโร่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีโนไฟมีไฟโอเย่เย่จูผิดคนแล้วไอ้น้องจูผิดคนแล้วไอ้น้องดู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 สเต็ปสเต็ปนาคอสสเต็ปนาคอสสเต็ปนาคอสนาคอซิกแซกนาคอซิกแซกนาคอซิกแซกดูไว้เฮ้ยมาดาวบดมาดาวบด จบเลยมาดาวหมด จุดจบนาคอซิกแซก มาดาวหมด อะไร เรามีตัวอะไรเอ่ยโอ้โห ผีผีไม่มีแขนแล้วผมไม่กลัวโอ้โหเรามีผีจะทีมเลย ไหวชิวไหวชิวเอ้ยเออทำไมด่านมันเดี๋ยวเอ้ยด่านด่านด่านหน้ากูอย่างนั้นด่านกับจูออนเลยอ่ะเอ้าหยิบไม่ได้เหรอเนี่ย เอามันเอาไฟชงไฟฉายยังไงจ้า ตอนนี้เดี๋ยวผมโซเดี๋ยวผม <laughs> เดี๋ยวผมโชว์ solo player ว้าว solo player ไหมล่ะ solo player ไหมล่ะ solo player ไหมล่ะ เอาทางตันไม่ทางตันทางตัน อุ้ยเห็นอีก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  จุก combat จุก combat จุก combat เร็วเร็วเร็ว แอบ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  วัดได้ไหมอุ้ย ทำไมเสียงมัน solo player ไปล่ะ โอ้ยเสียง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  เอ้ยเออทำไมผมตามัว นี่ใครนี่ เฮ้ย thank you ครับ thank you ครับ วิ่งกันเลยเพื่อน ทางตันทางตัน เอาประเด็นจะจุกนาคอสไปเจอนาคอสที่แรกเจอนาคอสที่แรกไป นาคอสไปส้มดาวน้องรู้ไหม รู้ไหม นาคอสผมเป็นส้มนาคอสผมเป็นส้ม โอ้ยเห็นอีก เห็นอีกได้ไงเนี่ย ผมไม่มีไฟฉายอะผมไม่รู้ผมตายผมตายผมมา ขอโทษที่ผมดูถูกตอนต้นเกมนะครับ สำนึกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเล่นอีตาก็ก็น่าจะพักแล้วตอนนี้คอผมเริ่มไม่ไหวแล้วแถมหน้าหนาวด้วยนะ หน้าหนาวแล้วเสียงแหบปากแหบเนี่ย ก็สำหรับใครที่แบบแพ้หน้านงหน้าหนาวแล้วก็ก็อย่าลืมแบบผมผ้าห่มอุ่นอยู่ในผ้าห่มด้วยนะครับ เป็นห่วงท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับไปไหนมาไหนเนี่ยเพราะใกล้จะปีใหม่แล้วเย้ใกล้ปีใหม่ละก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม ปีไหนปีหน้าเจอกันใหม่เย้ รอบนี้ตัวอะไรเอ่ย โอ้โหมาริโอ มาริโอช่างปักปา หลับตาเล่นได้ไหมเอ่ยตานี้เฮ้ยน่าจะไม่ได้นะด่านด่านด่านนี้ด้วยด่านอะไรเนี่ย อ้าวทำไมมันมีแต่เอ้ยตามผมตามไปด้วยครับผมขอตามไปด้วยครับ โอเคครับโอ้ยมีมีมีสองชั้นบ้านสองชั้นบ้านทรายทองอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย ต้องเปิดประตูด้วย ต้องเปิดเลยเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นห้องนอนเหรอ เฮ้ย ใคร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  เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะ ลงนะผมลงนะผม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 ลงนะผมกลัว กลัวผีมาริโออ่ะ เฮ้ยประตูทางออกแย่ละ ผมยังหากุญแจไม่ได้สักอันเลยอ่ะ อีกสองนาทีเหรอ ต้องจุ้งให้ได้อ่ะ เฮ้ย ตกใจหมด เวรกรรมแท้เวรกรรมแท้เวรกรรมแท้ไม่มีไม่มีไฟฉายด้วย หัวใจกับผมกำลังละลาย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 เข้าห้องน้ำดีกว่า มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา มันดูเจ็บช้ำกว่าที่เคยมีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมามันเจ็บช้ำดวงอุรากว่าที่เคย ลากก็คือลากหลงก็คือหลงถ้าเธอเป็นชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬเกตื้อตื่นน้ำตายชาวประมงไม่เข้าใจ ตกใจหมดนี่ ตกใจตกใจตกใจหมด กลาง <coughs> เว้ย เว้ยผมน่าจะไม่ไหวจริงนะเสียงผมเริ่มไม่ไหวละ เอา อ่าได้นะได้นะปิดประตูอัดหน้าผมเนี่ยอย่าอย่าคิดว่าเรื่องนี้มันจะจบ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 นะเจ้าแมวจิปปี้พาต้าเนี่ย จิปปี้จิปปี้จิปปี้พาต้าพาต้าเนี่ยอย่าให้เรื่องมันไม่จบนะแต่เดี๋ยวเราขอไปกำไรก่อนนะเราไม่เราเราเราไม่มีไฟฉายอ่ะ ไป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 นำทางนำทางนำทาง นำทางไหมล่ะนำทางมาหาบอกแล้วบอกแล้วไหมล่ะ บอกแล้วว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่จบนะจำไว้นะ เฮ้ยผมเช็คเซ็ก stamina แป๊บ เฮ้ย แค่หนึ่งนาทีโอ้โหตอนนี้เหลือแค่กี่คนแล้วเนี่ย เฮ้ย ห้องห้องห้องสมุดเหรอ เฮ้ยที่จุกชั้นนี้เลยเลยเนี่ยเลยนะเนี่ยที่ห้องสมุดเนี่ย โอ้ยเป็นกรรมทางตันอีก เหลืออีกห้าคน ไม่เหลืออีกสี่คนเหรออีกสามเออ แก โอ้ยโอ้ย มันจะเอาใครมันเอาใครมาเอาดูแล้ว เอา ผมเลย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  โอ้ยผมเลยอ่ะ อ๋อ แล้วแล้วผมล้มทำไม แย่ละแย่ละมันอยู่แค่นี้ ขออีกแค่ห้าสิบวิขออีกแค่ห้าสิบวิได้ไหม เหลือเหลือสองคน เอาเวรกรรมเวรกรรม มันจะมาทางไหนเนี่ย มาทางขวามาทางขวามาทางขวา เฮ้ยอยู่ตรงนี้ด้วยคนเฮ้ยสองคนสองคน สองคนเพื่อนตายสองคนเพื่อนตาย เฮ้ยทำไมเสียงมันถึงกระหายมากเลยเนี่ยผมกลัวเนี่ย ขออีกแค่ยี่สิบวิขอเอ้ยยี่สิบวิยี่สิบวิปฏิหารด้วยขอยี่สิบวิขอยี่สิบวิปฏิหาร แปดเจ็ดหก สิบห้าสิบสี่ สามสิบสอง เอ็ด สิบ เก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งฮ่าฮ่า รอดแล้ว โอ้ยคนดู รอดสองคนรอดสองคน บอกแล้วห้องสมุด The Best เรื่องผีเนี่ยห้องสมุดเป็นหลักเลยนะแอบที่ห้องสมุดเนี่ย โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมอีกอย่างเนี่ยครบช่องผมนี่ใกล้จะครบรอบหนึ่งปีแล้วนะช่องผมเนี่ยช่องน้องใหม่ผมเนี่ยจะครบรอบหนึ่งปีละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ช่องผมด้วยนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่แบบรับชมคลิปผมมาตลอดทั้งปีเนี่ยก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้เจอพบแต่พบแต่สิ่งดีๆด้วยนะครับ งั้นก็เจอกันเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย หนีละ หนีเกมผีละไม่อยู่ละฮะจิจิอะไรเนี่ย